てくれよ。闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨てゆけとまだ止めない。
มาชิมอสกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาลิงก์คือสตาร์โตที่คิงของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปนี้อยากมีทารสเนี่ยก็อย่าลืมเบอร์เนี่ยกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox นะครับ map Specter นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับเพื่อนนะ เพื่อนคุณจะถามว่าเพื่อนคนไหนนะคุณอาจจะย้อนไปเมื่อตอนผมเล่นเกม Among Us นู่นตั้งแต่คลิปแรกของผมตอนผมเล่นเกมนะกูตามม่วงแล้วเฮียม่วงไม่เป็นหรอก เฮ้ยไอ้ม่วงเป็นตอนนั้นตากูเลย
กูกำลังยิงอุกกาบาตเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตอนนั้น
ไอ้เหี้ยไอ้ม่วงมาไอ้ม่วงมาหากูไอ้ม่วงมาหากู
ก็ประมาณนั้นโอเคถ้าอยากดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจคลิปผมต่อไปนะครับโอเค งั้นก็ไปชมคลิปก็ได้เลยครับ เจอกันในคลิปครับ ทำไมกูเห็นไฟฉายอันเดียวอ๋ออันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
มันโหลดอยู่
อ๋อโหลดอยู่
แต่กูเห็นตัวมึงทะลุอ่ะ
ฮัลโหล
มึงหันไปมึงยืนเฉยๆ มึงหันมามองจอกู
ว้าวมนุษย์ล่องหนแคปรูปไว้
เหี้ยมันโหลดแล้ว
เดี๋ยวหยิบไฟฉายก่อน ไฟฉายมีก็บอกเดียว <laughs> ไฟฉายมีก็บอกเดียวแย่ว่ะ มึงมีไหมหรือมึงเก็บไปแล้ว
ไม่มีไม่เก็บ
<laughs> มีก็บอกเดียว
อ้าวทำไมอ่ะ
ลืมซื้อมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเล่นเกมผีแบบขาดไฟฉายเนี่ยนะแก๊ง กูไม่กูใส่ night vision ได้
ไอ้เหี้ย
เสียงใส่ night vision มึงแสบหูที่สุดในโลกเลยเว้ย
เย่เว้ย อะไรก็ระบุผีสอง มึงเปิดประตูเหรอ
เออ
เย่ว่ะ ผีชื่ออะไรเนี่ยลินดาผีชื่อลินดาลินดาว่าลินดาแล้วกันเฮียชื่อ นี่คือวิ่งแล้วนะ วิ่ง เมื่อกุญแจไหมยัง
อย่าง
<laughs> กลับไปเอาใหม่ เร็ว อย่าไปกลัวผี กูเคยลบหลู่ผีมาก่อนหน้านี้นะเว้ย ได้แค่นี้ทำให้กูกลัวไม่มีทาง โอเคนี่ยังไม่ออกมาโอเคออกมาไอ้หนู แล้วยอมรับชะตากรรมซะไอ้หนูไป
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่น่ากลัวหรอก
น่ากลัวมากๆเลยไอ้เหี้ย
เพลงมา
โอ้ยสัตว์แล้วหูฟังแยกเสียงด้วย
ไม่ปอเพลง
เนี่ยมึงเปิดไฟข้างนี้กูก็ได้ยินเสียงข้างนี้เว้ย
<laughs> ปอ ถ้ามึงได้ยินเสียงเพลงร็อกบอกกูด้วยนะ
มึงปิดเสียงเกมเหรอ
ไม่ได้ปิดยังได้เสียงกดสวิตช์ไฟอยู่
มึงจะไม่เล่นเราตั้งแต่ต้นเกมหรอ
น่าจะ มั้งโอเค เดินไป
มึงอะเดินเข้าไป
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยเหี้ยไอ้สัส
<laughs>
เราจะไม่เล่นเราตั้งแต่ต้นเกมเหรอวะ
เลย
อุ้ยเหี้ยไอ้สัส
<laughs> โดนรายบุคคลนี่เองโดนเป็นรายบุคคลหรือ <laughs> เยี่ยมเลย ชอบจริง
สรุปไม่อยากเล่นแล้ว
ๆเล่นเล่นไปก่อน
จะเปิดน้ำหาแม่ไว้ผี
มันต้องมีคนตายเลยคนตายเท่านั้นถึงจะเลิกเล่นได้ ไปชั้นสองกันเถอะป๋อ
ไม่อยากเล่นแล้ว
เล่นไปเถอะไม่น่ากลัวหรอก ไปห้องปั่นไฟเดี๋ยวนี้เลย
2,000 years later.
เปิดไฟเปิดไฟ โอเคเปิดไฟได้มึงอ่ะ อ้าวมึงอยู่ไหน
หน้าประตู
โอเคไอ้สัตว์นี่เดินไปทำเหี้ยให้หน้าประตูเข้ามาไม่น่ากลัวเห็นไหมไม่น่ากลัวกูอยู่กับมึงเนี่ย เห็นไหมกูอยู่กับมึง เห็นไหมไม่น่ากลัวอ่ะขึ้นมานะจริงด้วยเออ
ไอ้หวยหน้าเอ้ย
เมื่อกี้มึงใช่ไหม
กูก็แหละ
โอเคกูเชื่อ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกยืนอยู่นิ่งๆ
ปอ ปอมาแล้ว
มึงยืนอยู่นิ่งๆไงแกทำไมมึงไม่เดินอ่ะ
ปอมาแล้ว มันมาแล้วมันเอาใครอ่ะมันเอาใคร มันเอาใคร อยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ไหนวะ
太郎。貴様だ。
ว้า
อย่าขวางกูอย่า มึงจะมาที่รถกูทำไมทำไมกูเดินไม่ได้วะ อย่า อะไรวะไม่เล่นเลย
กูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จะเล่ามึงจะเล่นหาแม่มึงไปกับประตูไอ้ เอากูออกไปจากที่นี่
ไปไหนอะ ไปไหน
กูอยู่หน้าประตูมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกแต่จริงกูออกมาดิ
คนที่โดนคือกูนะสายใจเย็น เร็ว
ถ้าถ่ายคลิปกูคงจะอับอาย กูออกประตูเนี่ย ถ้าถ่ายคลิปกูคงจะอับอายน่าดูเลยแก
ไอ้กูต้องออกกูต้องเข้าไปเปิดไฟ มากูหน่อย
ทำไมกูต้องไปวะ
ไม่กูคือ บังเค
โอเคบังแคร์เชิญนะฮะส่วนบังไม่แคร์ขอยืนหน้าประตู
กูก็พอจะรู้แล้วผีอยู่ข้างล่างนี่เองไม่ได้อยู่ข้างบนครับท่านผู้ชม ไม่คำพูดติดปากกู
ปิดประตูเลย
ยังเพลงไม่มา
มันปิดประตูแล้วอ่ะ
เพลงไม่มา แต่ก็น่าจะมีโอกาส ไม่ใช่แม่งโผล่ข้างหน้ากู
โอ้โหโทรศัพท์กระจอกสายชาร์จยังจะพังอีก ตาย เฮ้ย
承太郎。
ว้าว้า
อ้าวไอ้มึงตายเหรอ
เหลือขี้เหรอ ทุกคนอยากต้องการทุกคนต้องการสิ่งนี้กลับมากันเถอะกูจะตามไปทุกที่กูจะตามหลอกหลอนมึง ขอให้โชคดีในโลกหน้านะท่านผู้ชม ใจหายหมดเลย เมื่อกี้ระดับ hard ด้วย
แต่มึงทำอะไรไม่ปรึกษากูไง
มึงเป็นคนเรียกผีมาเองอ่ะ
โดนผีหลอกสมใจยัง
สนใจอยากกูละ หันกลับหลังไปเจอแม่งเลยสัส ว้าว้า เย่